สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตกใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ หัวเราะยังแบบยังแบบไม่ได้เต็มที่นะ ก็พอดีวันนี้นะคะ ของในบ้านหมดก็ต้องไป grocery shopping เดี๋ยวจะพาไปดูว่า Supermarket ในเยอรมันเนี่ย คนเยอรมันเขากินอะไร แล้วเดี๋ยวพาไป Asian supermarket ด้วยก็คือ Supermarket ของคนไทยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ แล้วก็ที่เยอรมันเนี่ย สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือเคยพาพ่อมาเที่ยวแล้วพ่อนะชอบดื่มเบียร์มาก แล้วพ่อตกใจพ่อไม่ดื่มน้ำเลยพ่อบอกทำไมเบียร์ที่นี่มันถูกกว่าน้ำวะ ก็เลยแบบเออเราจำ quote นี้ได้แล้วบอกเออทำคอนเทนต์ดีกว่านะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะปังขนาดไหนไปค่ะ
พามาเรเว่นะเรเว่จะเป็น Supermarket ที่ค่อนข้างโอเคในเลยในเยอรมัน เพราะว่าที่เยอรมันมันจะมีแบบหลาย category ก็เหมือน Big C Tops เหมือนแบบ Gourmet Market อะเรเว่ก็เหมือนจะประมาณแบบเทียบได้เท่ากับเหมือน Tops Supermarket เนาะก็คือจะไม่แย่ที่สุดแล้วก็จะไม่ดีที่สุดแต่ของ selection มันจะมากกว่าพวก Big C Carrefour อะไรเงี้ยเหมือนตามเมืองไทยปกติเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นประมาณยังไงเนาะมีเบอร์รี่ลดราคาด้วยถูกๆนะเนี่ยชอบกินมากเลยเนี่ยราสเบอร์รี่เอาไปใส่จินโทนิกกินก็อร่อย อันนี้มันไม่ใช่หน้ามันแล้วนะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะผักที่นี่หยิบไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปชั่งที่ตรงไอ้นี้เองเนาะเขาจะไปชั่งตรงแคชเชียร์มันจะมีที่ชั่งให้ ส่วนของผลไม้ ก็มีมันไม่ได้เหมือนเมืองไทยเนาะเมืองไทยจะมี choice ให้เลือกเยอะมากที่นี่มันก็จะมีแบบน้อยอ่ะเอ็ดไม่ค่อยชอบกินผลไม้ของที่นี่เท่าไหร่นะวันนี้จะทำหมูหวานนะครับ ก็มาซื้อที่เขียงหรือไม่มันก็มีเป็นแพ็คๆขายเนาะเดี๋ยวจะไปโชว์นะครับ มีทั้งหมูมีทั้งไก่ มีทั้งที่เขาหมักไว้แล้วนะครับ พวกชงพวกชีสก็มีไวน์พวกนี้รสชาติโอเคนะครับ มันจะเป็นไวน์ที่มาจาก region ที่เป็นไรกาวแถวนี้นะ ก็ราคาไม่แพงเห็นไหมราคาไวน์ที่นี่คือไม่แพงและรสชาติดีด้วย ดูดิขวดละสองร้อยอ่ะ พวกนี้กินได้หมดเลยนะเนี่ย มีไส้กรอก มีชีสอะไรเงี้ยเยอะแยะขายนะครับ เนยก็มีหลายยี่ห้อมากเลยครับ เอสชอบยี่ห้อเนี้ย Landliebe ยี่ห้อนี้อร่อย ที่บอกนะครับว่าเนื้อสัตว์มันก็มีเป็นแพ็คๆอย่างนี้มา แต่เราไปซื้อที่เขียงมันจะสดกว่าเนาะ ราคาก็จะสูงกว่าเช่นกัน ไส้กรอกที่นี่จะมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าเอสชอบรสชาติที่เมืองไทยมากกว่านะ เยอรมันมันเค็มอ่ะ เออ พามาดูในส่วนของไข่ไก่นะ ก็มีหลายอย่างเลย เป็นไข่ออร์แกนิก มีทั้งไข่ฟาร์ม ไข่เลี้ยงในกรง เลี้ยงในคอกเนาะ ไข่ที่แบบส่วนมากเอสจะซื้อแบบออร์แกนิก เพราะเขาจะได้เดินสบายๆเนาะ แต่ว่าถ้าไข่อย่างเงี้ยที่ราคาถูกๆเห็นป่ะ อย่างเงี้ยมันจะเลี้ยงในคอกเหมือนที่เมืองไทยของ ซี พี อะไรเงี้ย จะประมาณนั้น มันจะแบบเออไข่ไก่มันจะไม่ happy อย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่า Freiland ก็คือแบบเหมือนราคามันจะสูงขึ้นนิดนึงเองอะ แต่เขาเลี้ยงไก่ดีกว่าไข่ในคอกอะเนาะ มาถึงจะโดนสามี educate บอกว่าห้ามซื้อไข่ราคาถูกกินเด็ดขาด เพราะว่าเขา treat ไก่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประเทศเนื้อนมไก่เนาะ ก็พวกชีสแบบ milk product อะไรเงี้ยเยอะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตอะไรเงี้ยก็เยอะ แต่เอ็ดก็ไม่ค่อยกินเลยพวกนี้เท่าไหร่หรอก ราคานมที่เนี่ยถูกกว่าที่เมืองไทยเยอะมากนะ พามาดูช็อกโกแลตนะครับ choice เยอะมาก ราคาก็ไม่แพงเห็นปะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยเนาะ เนี่ยแล้วมันลดราคาล่อมนุษย์บ่อยมากเลยนะ เห็นปะ หกสิบห้าเซนต์อีดอก ช็อกโกแลตของ High-End ก็มีนะครับ ของ Lindt เนี่ยเห็นปะ ขนมกรอบๆที่นี่ไม่อร่อยเท่าเมืองไทยนะ ไม่ต้องมาซื้อกินหรอก เออ แต่แต่ชอบอันเนี้ยอร่อย ไวน์ยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะครับ Aulendorf ราคาก็ไม่ได้แพง ใครสังเกตเนี่ยสัญลักษณ์เนี้ยไวน์ quality ค่อนข้างโอเคนะ วี ดี พี แต่ไวน์ที่นี่ส่วนมากรสชาติทานได้หมดนะครับ
ไวน์นะครับที่เป็น rosé ราคาดูนะ เห็นปะประมาณ ห้าหก ยูโร up อย่างเงี้ยกินได้หมดเลยนะราคาไวน์ที่เนี่ยเพราะมันเป็นไวน์แบบไวน์ producing country เพราะฉะนั้นราคาไวน์พวกเนี้ยมันจะถูกมากเห็นไหมประมาณ ห้า ยูโร เก้าสิบ ยูโรอะไรพวกเนี้ยคือดื่มได้แล้วอะ
ประเทศเยอรมันเป็นอาหารเป็นแบบ king ของอาหารแช่แข็งอะเยอะมาก แต่เอ็ดไม่ค่อยซื้อกินนะ เอ็ดว่ามันไม่อร่อย เอ็ดชอบกินอาหารไทยด้วย ส่วนมากจะทำกินเองที่บ้าน พวกนี้ไม่ค่อยได้กินเงินเอ็ดเลยนะ นานๆที Supermarket ที่นี่มันจะมีความอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ ไม่เหมือนเมืองไทยอะ เพราะว่าค่าแรงที่นี่มันแพงไง ที่สำคัญนะครับ มาช้อปปิ้งที่นี่ต้องเตรียมถุงมาเองนะครับ ไม่งั้นต้องซื้อนะจ๊ะ ไม่มีแจกฟรี รู้สึกที่เมืองไทยตอนนี้ก็ทำแล้วนะ แล้วมันประมาณว่าอย่างนั้นนะ เราต้องหยิบใส่ถุง คือแคชเชียร์เขาจะมีหน้าที่สแกนแล้วก็คิดเงิน หยิบของใส่ถุงเราทำเองหมดนะ ไม่มีใครมาทำให้เหมือนที่เมืองไทยนะจ๊ะ
นะครับ เห็นไหมเบียร์ขวดหนึ่ง <laughs> ถูกกว่า หกสิบ เซนต์อีกอะเออ ก็นะเดี๋ยวเอ็ดพาไปถ่ายราคาน้ำเปล่านะ นี่หกขวดนะเนี่ยสามยูโรสามสิบเห็นปะ
ก็เนี่ยไม่แพงแล้วแต่ยี่ห้อนะ มีหลายยี่ห้อมากเลยเนี่ย เนี่ยยี่ห้อของเยอรมัน เจ็ดสิบ เซนต์น่ะขวดเบ้อเร่อเลย นี่ขวด เอ่อ ศูนย์จุดสามสาม ลิตรนะครับ เยอรมัน Paulaner นะครับ แปดสิบ เซนต์เห็นไหม จำได้ตอนพาป๊ามาเที่ยวป๊ากรีดมาก <laughs> ป๊าบอกมาเนี่ยมันจะมีแบบ สามสิบ กว่าเซนต์น่ะเห็นปะ เออป๊าบอกว่าทำไมมันถูกอย่างนี้วะถูกกว่าน้ำเปล่าอีกฮีซื้อกินทุกยี่ห้อแล้วฮีบอกอร่อยทุกยี่ห้อเห็นปะเนี่ยครับแล้วมันจะมีเบียร์ผสมเลมอนเนดอะไรพวกเนี้ยก็อร่อยนะพวกเนี้ยดื่มได้หมดเลยเห็นปะราคาหกสิบเซนต์อีดอกหก สี่ยี่สี่ขวดละแบบยี่สิบกว่าบาทอะเออ เห็นราคาน้ำป่ะเห็นป่ะ น้ำที่นี่แพงกว่าเบียร์นะครับซ่านะครับของซานเพลิกิโนนะครับเห็นไหมแพงกว่าเบียร์ละมีน้ำยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้อที่ไม่ดังมากเนี่ยมันก็จะถูกกว่าเบียร์เนาะแต่เห็นไหมเมื่อกี้เบียร์เบียร์ราคาสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีอ่ะเนี่ยเห็นไหมน้ำฟิจิเนี่ยน้ำ import อีดอกแพงมากนะครับแล้วก็ยี่ห้อนี้น้ำ import นะครับน้ำยี่ห้อดังของประเทศเยอรมันก็ยี่ห้อโววิกกับวีเทลเนี่ยเห็นไหมก็ราคาพอๆกับเบียร์เลยหรือแพงกว่าเบียร์บางยี่ห้อด้วยซ้ำเอ๊ะจะชอบซื้อตอนมันลดราคาเห็นไหมแปดสิบแปดเซนต์อะขวดเบ้อเร่อเลยเนี่ยดูดิ ครึ่งลิตรอะโคตรถูกเลยไม่ถึงสี่สิบบาทยี่ห้อนี้อร่อยนะครับลาลินยี่ห้อเนี้ย Ritter Sport เนี่ยไม่รู้เมืองไทยขายเท่าไหร่เนี่ยเวลามันลดราคามันจะเหลือแบบ ยี่สิบแปดบาทอะเออยี่สิบกว่าบาท ดูดิ พอดีเดี๋ยวเพื่อนนี้จะกลับบ้านเนาะก็เลยจะฝาก ขนมไปให้ที่บ้านก็เลยมาซื้อขนมให้ที่บ้านนะครับ ของลดราคาเต็มเลยโชคดีมาวันดีพอดีมา unbox ถุงช้อปปิ้งมากนะครับว่าเอ็ดซื้ออะไรพอดีมีเพื่อนจะกลับเมืองไทยนะครับที่เล่าให้ฟังแล้วเขา เอ่ออย่าหาว่าเอ็ดไอ้นี่เพื่อนนะพอดีนางบิน business class นะก็ได้น้ำหนักเยอะอยู่พอดีมีซื้อของเตรียมไว้แล้วนิดนึงแหละแล้วก็มาซื้อขนมด้วยเนาะแล้วก็ซื้อกับข้าวทำอาหารด้วยเนี่ยถุงเบ้อเร่อเลยนะแค่เนี้ย สี่สิบกว่ายูโรประมาณ พันหกร้อย บาทซึ่งราคาค่าครองชีพที่นี่มันไม่ได้มันไม่ได้แพงมากนะเนี่ย เอฟ ซี ซื้อเห็ดนะครับวันนี้จะทำ linguine ใช่ปะไม่ใช่มันคือ tagliatelle กับซอสครีมมะเขือเทศนะครับแล้วก็แซลมอน แล้วก็อันนี้ซื้อให้ที่บ้านนะครับพวกขนมขนมปังนี้เอาไว้ทานเองมีนี่ด้วยมะเขือม่วงชอบทานครัวซองไว้กินพรุ่งนี้ ก็มีพวกเนี่ยฮาริโบถูกๆถุงละสี่สิบไม่รู้เมืองเมืองไทยก็มีขายบ้าเอ็ดไม่รู้ว่าไม่ค่อยเดินนานแล้วว่าเมืองไทยก็ซื้อไปอ่ะมีอะไรก็ซื้อซื้อไปนะครับอันนี้ส่งซื้อส่งให้ที่บ้านกะหล่ำมีไข่ด้วย ไข่เวลาจะซื้อให้ซื้อ บี โอ นะครับหรือว่าออร์แกนิกหรือว่าเนี่ยที่เขาเขียนว่า Freilandhaltung นะครับเหมือนแบบไก่มันจะได้เดินได้เนาะก็ไหนๆเขาผลิตให้เราเราก็ให้เขาสบายนิดนึงมีซอสมะเขือเทศนะครับมีขนมเนี่ยซื้อน้องมันชอบกินนะก็ซื้อส่งให้ที่บ้าน โยเกิร์ตยี่ห้อนี้อร่อยมากเมื่อกี้ลดราคาด้วยนะเอ็ดชอบซื้อตอนมันลดราคาเนาะแล้วก็อันนี้เอาไว้ทากับขนมปังนะครับต้นหอม Duplo เนี่ยก็ซื้อซื้อไปแหละ จริงๆไม่อยากซื้อเยอะเพราะน้องมันอ้วนนะ แต่ก็ให้มันไปแบ่งๆเพื่อนเอาอ่ะ จริงๆไม่อยากให้แม่กินเพราะแม่เป็นเบาหวานเนาะก็แต่ก็ซื้อไปนะไหนๆเพื่อนกลับเดี๋ยวจะใส่น้ำหงน้ำหอมมีปลาแซลมอนนะครับ เมื่อกี้จริงๆอยากได้ปลาแซลมอนสดแต่ว่าไอไอร้าน Supermarket ที่ไปเมื่อกี้มันไม่มีก็เลยซื้ออันนี้มานะครับ มีคุกกงคุกกี้ มีเนี่ยขนมจังส่งกลับบ้านหมดเลยนะ ที่เป็นพวกขนมไม่เก็บไว้กินเองนะ มีเนยมีมะเนี่ยมีแค่เนี้ยสี่สิบกว่ายูโร แล้วก็มีเต้าหู้ยี่ห้อนี้อร่อยมากนะ
วันนี้เอ็ดพามาเที่ยวร้านเอเชียนะครับ ที่เมืองไมซ์นะครับโอโกเอเชียเป็น chain นะครับ ก็สวัสดีมาดูบรรยากาศนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้าน Asian นะครับ ของไทยจะไม่ค่อยเยอะ แต่พวกขนมขนมอะไรเงี้ยจะมีหลากหลาย อันนี้ก็ราคาพวกข้าวเนาะเขาก็จะตกแต่งสไตล์เนี่ยครับ สไตล์ Asian เนาะ ก็มีน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ไวตามงไวตามิล น้ำผลไม้เยอะแยะ มีวีซอย มีชาไข่มุกด้วย ซื้อไปกินก็ได้นะ แก้วละร้อย หนึ่งร้อยบาท อยู่ที่นี่ไม่อดตายหรอก อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายหรอก ถ้ามีตังค์อะ <laughs> จริงๆ เนี่ยครับ แป้งเปิ้งทำขนมก็มีทุกอย่าง อ่า โชว์ราคาข้าวหนึ่งกิโล กิโลละร้อยกว่าบาทนะ ข้าวที่นี่แพงนะ ไม่รู้เลยว่าเมืองไทยตอนนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ในหน่วยของเส้นนะครับ ก็มีทุกเส้นเลย เส้นหมี่ เส้นเวียดนาม เส้นจีน สารพัดสัตว์บก ดูดิ มีทุกอย่าง เส้นขนมจีน ราเมง อะไรเงี้ย เส้นญี่ปุ่น เส้นจีน มีหมดนะครับ อยากจะบอกเลยว่าหลายยี่ห้อมาก ไม่เคยซื้อกินเพราะมันมีเยอะมาก มาม่าก็ดูดิ มีแบบ <laughs> มีทุกยี่ห้อ มีแบรนด์ไทย เกาหลี ฝรั่ง จีน ญี่ปุ่น มีหมดนะ เนี่ยน้องๆที่จะมาเรียนหรือมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องซื้อมานะ มาม่า เปลืองพื้นที่เนี่ย มันมีหมด ถ้าจะเอามาแนะนำพวกน้ำพริกมาดีกว่า เห็นไหม มีทุกสัญชาติ ที่นี่เขาจะฮิตกินยำๆกันนะครับ แต่เอจะชอบกินของมาม่ากับไวๆมากกว่า เนาะ นี่ อ่า palm sugar อันนี้อันนี้ เดี๋ยววันนี้ต้องทำซอสผัดไทย ไอ้น้ำพริกเผายี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะ ไปผัดเต้าหู้ หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย นี่มีไมโล โอวัลติน นมข้นหมง นมข้นหวานก็มีนะ
ชาเชอเนาะของเขาก็มีหลายยี่ห้อ มีน้ำอะโลเวล่าก็มีนะครับเนี่ยขนม ก็มามันจะมาจากร้าน มันจะมาจากประเทศในเอเชียนะครับหลายประเทศก็จะ mix กันเลยนะครับ ร้านนี้จะไม่ค่อยมีของไทยเนาะ มีขนมขนุนทอดอะไรก็มี อยากกินอะไรก็กินเนี่ยราคามันก็จะแพงกว่าเมืองไทยแหละเพราะมันเป็นของ import เนาะ ถั่วเธออะไรอย่างเงี้ย บ๊วยเบยมะม่วงกวนเหมือนร้านเจเล้งเบาๆอ่ะ ให้ จินตนาการอันนี้ก็เอ็ดก็ชอบกินนะ ขนมเนี้ย ซื้อ ครับมีขนมญี่ปุ่นขนมจีนโมจงโมจิมีหมดทุกอย่าง น้องที่จะย้ายย้ายมาเรียนเนี่ยครับ หม้อหุงข้าวครกเคลิกมึงไม่ต้องแบกมานะเปลืองน้ำหนัก ให้เอาพวกน้ำพริกอะไรที่จำเป็นมากกว่านะเพราะที่นี่มันมีขายหมดเลยอะ พวกซึ้งเซิงหม้อหุงข้าวเห็นไหมแล้วราคามันไม่ได้แพงดูดิ พันเดียวเอง แต่ยี่ห้อนี้มันก็จะไม่ได้ทนไม่ได้เป็นยี่ห้อแบบดีเหมือนเมืองไทย ถ้วยชงถ้วยชาอีดอกกระทะยังมีขายเลยเห็นปะ แต่กระทะส่วนนี้จะใช้ใช้กับเตาที่นี่ไม่ได้เพราะว่ามันมันจะเป็นกระทะ wok เห็นไหมเพราะกระทะที่เตาที่นี่มันจะเป็นเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านเอ็ดก็เป็นเตาแก๊สก็ใช้ได้ มีเห็ดหอมมีอะไรพวกเนี้ยเห็ดหอมของแห้ง อะไรพวกเนี้ยเอามาจากเมืองไทยได้นะเพราะที่นี่ราคาค่อนข้างแพงเห็นปะ ถุงนิดเดียวเองต้องเท่าไหร่เป็นร้อย ร้อยกรัม ในส่วนของซอสนะครับมันก็จะมีทั้งซอสแบบพวกซอสเกาหลีซอสจีนซอสไทยน้ำปงน้ำปลาอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อมาน้ำจิ้มไก่ที่นี่มันมีขายหมด เห็นไหมน้ำปลาก็ มีหลายยี่ห้อมีทั้งไทยเวียดนามอะไรเงี้ยเยอะแยะ เนี่ยครับมันจะมีพริกแกงของโลโบมี กะทิอร่อยดีอะไรเงี้ยแต่เอ็ดแนะนำพริกแกงใครเอามาจากเมืองไทยได้เอามาจากเมืองไทยดีกว่าเพราะว่าของโลโบรสชาติมันจะอร่อยแต่มันจะมีความอร่อยแบบ แบบฝรั่งอ่ะเออพริกห้องพริกแห้งมีขายหมดเลยพวกนี้ไม่ต้องเอามานะครับหนักกระเป๋าเปล่าๆมันจะมีร้านไทยด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเอ็ดจะขอพี่เขาไปถ่าย เนาะมันจะมีของไทยเยอะกว่าแต่นี่มันจะเป็นร้านแบบเอเชียนะครับก็จะรวมหมดเลยเนี่ยซอสพริกซอสน้ำจิ้มไก่ซอสบ๊วยซอสขีซอสแตด มีหมดทุกอย่างซาลาเปาหมันถงมันโถเนี่ย ราคามันก็เห็นปะราคามันไม่ถูกอะแต่มัน affordable คือก็ซื้อกินได้แหละแต่กินมากๆก็ไม่ดีนะของแช่แข็ง พวกเครื่องดื่มนะคะชาโออิชงโออิชิก็มีนะ เนื้ออย่างนี้ก็มีไก่คาราเกะอะไรเงี้ยมีหมด นี่ลูกชิ้นก็มีหลายยี่ห้อเลยนะ ส่วนมากยี่ห้อที่ส่งมาขายที่นี่อร่อยหมดแหละ ชอบกินอันนี้ของแต้จิ๋ว กุ้งหอยปูปลาก็มีหมดนะ แต่มันส่วนมากมันจะมาในรูปแบบแช่แข็งเนาะ อยู่ที่นี่ไม่ลำบากมากนะครับ ถ้ามีเงิน จริงๆมันอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ลำบากหมดแหละ ถ้าไม่มีตังค์เนาะ กุ้งลวกมาแล้ว หอยกุ้งยังไม่ลวกก็มีเนาะ มีทุกอย่าง หอยพวกนี้ไปผัดไปทำหอยลายผัดฉ่าอะไรเงี้ยก็อร่อย อุ๊ย มีทุเรียนแช่แข็งด้วยอ่ะ จะอร่อยไหมเนี่ย ไม่กล้าซื้อกิน ลองชิมไอติมทุเรียนดูน่ากินดีเนาะ มีพวกเหล้าสาเกอะไรเงี้ยมีหมด อันนี้ผักนะครับ พริกส่วนมากเนี้ย เวลากลับไทยจะซื้อมาเยอะมากเลย เห็นมาที่เนี้ยร้อยกรัม หนึ่งขีด ขีดละร้อย คือมันค่อนข้างจะแพงอ่ะ ส่วนมากเอจะซื้อมาจากเมืองไทยเยอะเหมือนกันเนาะ มะละกอนะครับ โลละเกือบแปดร้อย แรงปะ อยู่เมืองไทยนี่ซื้อกินซื้อขว้าง มะละกอเป็นอะไรที่ฮอตและแพงมาก
นี่นะครับ ร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งที่เอ็ดมาซื้อตั้งแต่มาอยู่แรกๆนะครับ ร้านหยวนฟาร์มนี้จะมีสาขาอยู่ที่เมืองอื่นด้วย ของจะครบสุดแล้วนะครับ ร้านนี้เนี่ยเห็นราคามะละกอไหมครับ ลูกละสามร้อยกว่าบาท ลูกไม่ใหญ่ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่มะละกอมะม่วงสิ มะม่วงเปรี้ยว นะครับ โหระพาขีดละร้อยกะเพราขีดละร้อยเนาะ พริกด้วยขีดสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ ประเทศไทยโดน เยอรมันแบนการนำเข้าผักทำให้ผักเนี่ยราคาสูงขึ้นมาเยอะมากดูดิราคาแบบแต่ก่อนมันแบบมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอีกอะตอนนี้คือผักไทยเนี้ยแพงมากเห็นปะ เขาเรียกว่าอะไรนะสตอห้ายูโรอะสองร้อยบาทได้เท่านั้นอะ ขีคุดด้วยนะครับสิบยูโรบอกแล้วว่าอยู่ที่ไหนอะถ้ามีเงินก็ไม่ลำบากเห็นปะโคตรแพง เนี่ยมีปลาทูหอยเหยนะมีขายหมดแหละ แต่ส่วนมากจะเป็นแช่แข็งนะครับมีเป็ดด้วยอ่ะเอาไปทำกะเพราเป็ดดีกว่านะ อยู่ต่างประเทศไม่ต้องกลัวลำบากนะที่เยอรมันเนี่ยมีขายหมดเลยเนาะสินค้าไทย แต่ต้องขยันทำงานให้ได้เงินเยอะๆแค่นั้นเองเนาะแม่บ้านมือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวเนาะ มันมีพริกกงพริกแกงอะไรเงี้ยง่ายๆทำแบบควายก็ทำได้โคตรง่ายเลยตอนเอ็มมาอยู่ใหม่ๆใช้พวก
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปพาชม Supermarket ที่ Germany นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับนะที่รักจุ๊บๆ Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ